ก็วันนี้น้ำลดเนาะน้ำลดนะครับ วันนี้ต้องมาลุ้นแล้วเพราะว่าน้ำลด <laughs> ถ้าน้ำไม่ลดนี่ได้ปลาแน่นอนนะครับ เมื่อวานเห็นว่าได้เยอะ ได้เยอะใช่ไหมพี่เมื่อวาน เมื่อวานได้เยอะนะสามสี่โลอยู่นะ อ่าประมาณสามสี่โลนะครับ อืม วันนี้วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อ่าว่าไงว่าไง น่าต้องเก็บแล้วเนาะเพราะว่าน้ำลดแล้วนะครับ โอ้สามสี่โลก็พอได้แกงแล้วนะ <laughs> แกงส้มแกงส้ม เออหม้อหนึ่งหม้อใหญ่เลยแหละ <laughs> นี่พี่เขามาทำงาน อ่านี่มาทำงานครับมาทำงานนะดูฮะดูงานนะครับ มาทำงานแล้วก็ตรงนี้ มีมีคลองให้เราได้ดักปลาก็ดักปลาไปก่อน เนี่ย อ่าจังหวะน้ำขึ้นเมื่อวานแต่ว่าวันนี้มันลดแล้ว ลดแล้วนะครับ อ้าวไปดูไปดู ไปดูตัวนี้ก่อน <laughs> ตัวนี้ก่อนดูตัวนี้ก่อน ดูฮะ โอ้ได้หนึ่งคันรถเลยนี่ดูจ้ะ เออได้หนึ่งคันรถเลยนะครับ <laughs> เนี่ยเนี่ยหนึ่งคันนะหนึ่งคัน <laughs> โอ้กิโลกว่านะน่าจะได้นะอ่ากิโลกว่านะครับ นี่ฮะ มีไหมมีไหมมีไหมอ๋อเดี๋ยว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 เขาบอกว่ามี เขาบอกว่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อน ดูก่อน มีเปล่า โอ้ มีมีโอ้ก็ยังดีนะครับโอ้ตัวใหญ่อยู่หมอเทศหมอเทศนะ ตายแล้วแสดงว่ามันโดนเมื่อวาน ใช่ไหมอ่าหมอเทศหมอเทศนะครับดูฮะ เป็นไงคุณหมอ <laughs> คุณหมอคุณหมอสิ้นแล้วนะครับสิ้นแล้ว อ่าเดี๋ยวลุ้นลุ้นตัวต่อไปน่าจะมีตัวหนึ่งนะพอได้ทอด <laughs> อ่าพอได้ทอดนะครับ เออลึกใช้ได้เหมือนกันนะลดแล้วก็ลึกอยู่ ก่อนถึงเวลางานก็ มาดูตะข่ายก่อน <laughs> เดี๋ยวเก็บตะข่ายเสร็จก็ไปทำงานต่อนะครับ
Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know this love is blossoming between us in yellow and indigo.
มีไหมมีไหมลุ้นอีกตัวนึงอ้าวพอได้ทอด
Hold it gently in my My heart until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
ตัวเดียวตัวเดียวไม่เป็นไรครับ ตัวเดียวก็ตัวเดียวเอา ตัวเดียวก็เอา <laughs> ตัวเดียวก็เอาครับ
I don't know for sure.
อ่าโอเค ยกแล้วนะครับ เอาไปไปไปต่อไปต่อ ตามคันนู้นไปเลย ตามคันนู้นไปเลยครับ ไปแล้ว
Straight into my heart. Mm.